สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน ถึง 15 กันยายน 2567 นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม ทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นการอ่านไพ่ด้วยพลังงานไพ่ทาโร่นะคะ เรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้าง ดวงภาพรวมก่อนนะคะ ถึงจะต่อด้วยดวงความรักคนมีคู่แล้วก็คนโสดค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ พลังงาน <coughs> ขอประทานโทษค่ะ <coughs> พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งค่ะไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ ไพ่เฉลิมฉลองความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในด้านของความรัก ความสุขในเรื่องของความรัก ความผูกพันหรือความสุขในหน้าที่การงาน ที่มีคนให้เกียรติให้การยอมรับความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ท่านเกณฑ์ได้บ้านได้ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ10ดาบจะแก้ไขปัญหา จะถูกปลดล็อกค่ะนะคะดาบที่มันทิ่มแทงนะคะเหมือนการถูกพันธนาการอยู่เนี่ยจะคลี่คลายแล้วค่ะเพราะเป็นไพ่10เหรียญThe World นะคะความทุกข์ความโศกมันกำลังจะจบ ต่อไปมีแต่ความสุขความเข้มแข็งความแข็งแกร่งของท่าน จะไม่เป็นคนที่อ่อนแออีกต่อไปนะคะท่านสามารถที่จะปรับตัวเองการ balance นะคะให้คนในสังคมได้ยอมรับทุกคนรักและนิยมในตัวท่านอย่างมากเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ไพ่ใบถัดไปค่ะ การตัดสินนะคะท่านคือผู้ที่ชนะผู้ที่เหนือใครจริงๆค่ะไพ่ Strength นะคะหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของการงานนะคะอาจารย์มองว่าท่านมีโอกาสถูกโปรโมทการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างแน่นอน สิ่งที่ท่านกังวลว่าเฮ้ยเราอะอยู่ต่อตรงนี้มันจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไหมมันจะมีโอกาสที่จะขยับขยายตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่ขึ้นเงินเดือนเพิ่มขึ้นโอ้ท่านได้ทุกสิ่งเลยค่ะเงินก็คือ10เหรียญกงล้อเลยตำแหน่งก็คือราชินีไม้นะคะไพ่ Strength นะคะความยุติธรรมค่ะท่านได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะเรื่องเงินก็มั่งคั่งนะคะในปักนี้เนี่ยขึ้นกงล้อมหาสมบัติไม่ธรรมดานะคะขึ้นความมั่นคงขึ้น10เหรียญนะคะการเงินปังมากค่ะท่านอาจจะมีเกณฑ์หนึ่งนะขยับขยายธุรกิจก็ได้หรือทำงานสองอย่างก็ได้มีงานประจำอยู่แล้วแต่มีงานเสริมอะไรทำเพิ่มเติมทำให้มีช่องทางการทำกินการหารายได้ที่เพิ่มมากขึ้นหรือบางท่านมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปทางไกลไปแสวงหา เขาเรียกว่าเงินหาเรื่องของความมั่งคั่งเดินทางได้ค่ะไพ่ The World กับ Temperance นะทำเรื่องเอกสารผ่านค่ะเอกสารนะคะการถูกพิจารณาว่าท่านได้รับเลือกค่ะไพ่6เหรียญตาช่างที่มีความยุติธรรมนั่นเองท่านได้ตรงจุดนั้นเลยถ้าเป็นความรักก็จะเป็นเกณฑ์ปรับความเข้าใจกันอะไรที่มีปัญหาจะหันหน้าเข้ามาคุยกันค่ะ เข้าใจกันและก็เปิดเผยความจริงใจที่มีต่อกันนะคะมันต้องแสดงออก ท่านคือคนที่เขาเลือกแล้วนั่นเองนะคะโอเคค่ะเรามาเจาะความรักกันอีกครั้งนะคะ พลังงานความรักคนมีคู่ค่ะ ไพ่อัศวินดาบ5ถ้วย10เหรียญ9ดาบ6ถ้วย คือพลังงานเนี่ยเหมือนท่านรอใครบางคนนะคะรอการปรับความเข้าใจ นะ9ดาบอาจจะ เหมือนกับเครียดนอนไม่หลับอยู่ด้วยว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาจริงใจกับท่านไหมเข้ามาจริงใจเข้ามาหลอกหรือหวังผลประโยชน์กันแน่เหมือนท่านไม่แน่ใจนะคะแต่ลักษณะไพ่ถึงแม้ว่าท่านจะไม่แน่ใจถึงแม้ว่า ท่านจะเหมือนกับเจ็บปวดกับบางครั้งความรักที่มันไม่ได้เสมอต้นเสมอปลายนะคะเหมือนเขาไปไปมามาเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอยู่นั่นน่ะในความสัมพันธ์แต่แล้วท่านก็ยังให้อภัยเขาตลอดนั่นแหละค่ะไพ่6ถ้วยเขากลับมาท่านก็ใจอ่อนนะเพราะลึกๆท่านก็ยังรักและปรารถนาในตัวเขาอยู่นั่นเองนะคะดูฝั่งเขาล่ะเขารู้สึกอย่างไรกับท่านอยู่ พลังงานไพ่9เหรียญเขาก็มองว่าท่านมีความสำคัญสำหรับเขาเหมือนกันนะท่านก็เป็นเป้าหมายในใจเขานั่นแหละเป็นหมายเลขหนึ่งเป็น number one ในใจเขาที่เขาจะเลือกนะคะPage of Pentacles เป็นสิ่งที่มีค่า ราชินีไม้ราชินีในดวงใจเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยคิดเปลี่ยนใจไปเลยนะ เขาอะพร้อมที่จะ support ดูแล พร้อมที่จะให้เกียรติท่านนะ นั่นคือตัวเขานะคะแต่ที่ผ่านมามันอาจจะมีบ้างปัญหาเพราะเขาน่าจะโฟกัสที่เรื่องงานมากเพราะเขาหวังความก้าวหน้าเติบโตเมื่อเขา success ประสบความสำเร็จเขาจะมีเวลาให้ท่านมากยิ่งขึ้นนั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะอะไรก็ตามที่เขาทำให้ท่านเสียใจ The Tower คำพูดการกระทำนะคะสองไม้กับ The Hermit เขาขอโทษนะคะไพ่บอกเลยว่าเขาอยากขอโทษ โปรดคืนดีกับผมนะโปรดคืนดีกับฉันนะสิ่งเก่าๆนะคะไพ่ Death ที่มันเป็นประเด็นปัญหา Tower ขอให้มันจบแล้วเรามาเริ่มต้นใหม่ค่ะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกค่ะเรามาดูอนาคต ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ สามไม้ค่ะ ไพ่สองดาบ แปดไม้ ราชาดาบใบสุดท้ายค่ะโอ้โห ท่านครอบครองทุกอย่างทั้งตัวและหัวใจเลยนะคะถ้าเป็นความรักเพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาก็ไม่ยอมแพ้หรอกเขาไม่อยากเสียท่านไปหรอกสามไม้เขาหาวิธีการทุกอย่างสองดาบเพื่อบรรลุเป้าหมายคือเติบโตไปกับท่านเขา ราชาดาบเขามั่นใจแล้วเขารู้ความต้องการของตัวเขาเองแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มี อะไรที่จะเปลี่ยนละเพราะเขาเลือกท่านให้เกียรติท่านนะท่านเป็นนางในดวงใจหรือเป็นชายในดวงใจของเขาเป็นสิ่งที่เขาจะทนุถนอมและดูแลตลอดไปนะคะขอไพ่คำแนะนำค่ะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ หนึ่งไม้แล้วก็ เด็กถือเหรียญค่ะไพ่อยากจะบอกว่าเมื่อมีโอกาสอีกครั้ง ก็จงรับพิจารณาไว้นะคะ ลองให้โอกาสตัวเองและโอกาสกับคนที่เขาอยากได้โอกาสกับท่านและท่านก็ควรที่จะ เหมือนกับให้โอกาสนั้นรับเอาไว้เถอะไพ่จะบอกงั้นเลย การกลับมาครั้งนี้ เขามาดีแน่นอนคนคนนั้น จง รับความหวังดีนี้ไว้นั่นเองนะคะต่อด้วยดวงคนโสดค่ะพลังงานดวงคนโสดชาวราศีกันนะคะ ไพ่สองไม้นะคะ สี่ดาบ เจ็ดไม้แล้วก็ The Fool โอ้โหคนโสดท่านก็มีความสุขกับตัวท่านเองอยู่แล้วแหละ ชิวๆนะคะท่านอยู่ได้ด้วยตัวเองเพราะท่านไปโฟกัสในเรื่องของงานการทุ่มเทนะคะเจ็ดไม้สองไม้กับงานและท่านก็มีความสุขในสิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ด้วยไพ่ The Fool ละยังไงก็ได้อยู่คนเดียวก็อยู่ได้สบายมาก นั่นคือความรู้สึกของท่านเพราะอะไรล่ะก็ท่าน success ในเรื่องของงาน นะคะ ไพ่แปดถ้วยท่านมองไปข้างหน้าอนาคตที่มันสดใส อะไรอดีตที่เคยทำให้ท่านเจ็บปวดมันไม่ได้อยู่ในใจท่านอีกต่อไปเป้าหมายใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ๆความสำเร็จที่มันรออยู่ ต่างหากล่ะคือสิ่งที่ท่านต้องการนะคะ และจริงๆแล้วจะมีใครเข้ามาแล้วทำให้ใจท่านละลายได้ไหมอ่ะ ไพ่บอกว่าไงสามเหรียญมีคนเข้ามาคุยนะ สองดาบเนี่ยท่านก็ยังปิดกั้นตัวท่านเองอยู่นะคะ หนึ่งถ้วยนั่นแหละแต่ก็ คือปิดกั้นก็ไม่ถึงขั้นว่าไม่ให้โอกาสตัวเองเนาะแบบนี้ ในที่สุดแล้วอาจารย์มองไพ่1ถ้วยกับ10ถ้วย ปักนี้นะ จากที่ท่านแบบไม่ยอมรับใครไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆจะมีการเปิดใจและคนนี้เข้ามาเหมือนเป็นคู่ท่านด้วยอ่ะเพราะมันขึ้น10ถ้วยเลยนะ10ถ้วย1ถ้วยคนคนนี้เข้ามาจึงเป็นรักใหม่ที่มีความสุขที่จะเกิดขึ้นได้ครองรักร่วมกันจริงๆได้หัวใจได้ความรู้สึกดีๆได้การสนับสนุน support นะ ที่สำคัญมีอนาคตที่สดใสอาจจะมีลูกด้วยกันในอนาคตนะไพ่บอกงั้นเลยนะคะคนโสดขอให้ท่านน้อมรับไลค์แชร์ออกไปได้เลยนะคะทั้งคนโสดและคนมีคู่และท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขสมหวังกับสิ่งที่ต้องการค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ